สถานการณ์ภาพรวมนะคะการใช้น้ำเนี่ยของไทยที่เกี่ยวข้องกับการกำกับดูแลการประกอบกิจการโรงงานพบว่าประเทศไทยมีความต้องการในการใช้น้ำทั้งประเทศประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีนะคะกรมโรงงานอุตสาหกรรมก็ตระหนักถึงการที่จะต้องมีการระบายเอาเรื่องของความสกปรกของเสียต่างๆจากภาคอุตสาหกรรมเนี่ยออกมาโดยเฉพาะในลุ่มน้ำสายหลักๆของไทยดังนั้นวันนี้นะคะเขามีแนวทางอย่างไรที่จะดูแลรวมไปถึงเขาบอกว่าสามารถจะเอาน้ำที่จากภาคอุตสาหกรรมแล้วสามารถที่จะไปใช้ในภาคการเกษตรได้ต่อไปอีกด้วยเนี่ยนะคะพูดคุยกันเช้านี้ค่ะกับคุณมงคลพฤกษ์วัฒนารองอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะสวัสดีค่ะท่านรองค่ะ
ท่านรองมงคลสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ ท่านรองมงคลครับแรกที่เดี๋ยวจะถามถึงภาพรวมสักนิดหนึ่งว่าภาคอุตสาหกรรมเองก็ใช้น้ำด้วยขณะเดียวกันก็อาจจะมีการปล่อยน้ำเสียจากอุตสาหกรรมนั้นลงไปด้วยนะครับอยากจะทราบภาพรวมว่าในเรื่องของน้ำเสียที่เราปล่อยไปนั้นสภาพรวมนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างครับทั้งในปริมาณและก็คุณภาพด้วยครับ
อ่าโอเคผมผมขออนุญาตที่เกริ่นว่าความต้องการการใช้น้ำของทั้งประเทศไทยแล้วก่อนนะครับ
อืม
เออความต้องการน้ำทั้งประเทศเนี่ยปกติแต่ปัจจุบันเนี่ยเราอยู่มีอยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนห้าหมื่น ห้าหมื่นกว่าลูกบาศก์เมตรต่อปีนะครับซึ่งซึ่งแบ่งความต้องการนี้ไปใช้ในสาม
ครับ
สาม สามภาคหลักนะครับก็คือภาคชุมชนก็คือเกี่ยวกับการอุปโภคบริโภค
อืม ครับ
อืม
นะครับการท่องเที่ยวไปที่ภาคเกษตรแล้วก็ภาคอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับโดยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยปัจจุบันแล้วเนี่ยภาคชุมชนเนี่ยนะครับจะใช้ปริมาณน้ำมากที่สุดคือประมาณประมาณถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับของปริมาณน้ำทั้งหมดที่ที่ที่เราต้องการทั้งประเทศนะครับ
ครับ
ส่วนในภาคของเอ่อ เกษตรกรรมและและก็อุตสาหกรรมก็จะใช้ไล่รองลงมานะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ครับในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเราใช้น้ำอยู่ประมาณ สี่พันสองร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี นะครับของเฉพาะภาคอุตสาหกรรมเอง
ครับ
ทีนี้ถ้าเรามองในในภาพรวมปัจจุบันนี้นะครับปริมาณน้ำที่เราใช้หลังจากที่มีการใช้แล้วเนี่ยคุณภาพน้ำที่หลังจากผ่านการใช้แล้วก็ต้องระบายลงสู่แหล่งน้ำถูกไหมครับ
อืม
ปริมาณถ้าเราวัดเป็นค่าความสกปรกนะครับของปริมาณทั้งหมดเนี่ยเราก็จะมองเห็นว่าภาคชุมชนเป็นภาคที่มีการระบายความสกปรกลงสู่แหล่งน้ำมากที่สุด
โอ้ครับ
นะครับแต่ในขณะที่ความต้องการใช้น้ำคือมาจากภาคเกษตรมากที่สุด
อ
ครับ
ถูกไหมครับ
ืม
ตัวเลขที่เราเราเราพบว่าก็คือว่าเอ่อเอ่อปริมาณความสกปรกนะครับที่ที่มีผลกระทบต่อลำน้ำต่างๆแหล่งน้ำต่างๆเนี่ยนะครับในภาคชุมชนเนี่ยนะครับมีในภาคชุมชน นะครับมีอยู่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับในภาคของเกษตรกรรมเนี่ยมีอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ครับ
ในขณะที่ในส่วนของภาคอุตสาหกรรมเองเนี่ยมีผลกระทบอยู่ราวๆประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ
นะครับท่านจะเห็นได้ว่าเมื่อมองอย่างนี้แล้วก็จะเห็นว่าในภาคอุตสาหกรรมเองเนี่ยเราก็มีผลทำให้แหล่งน้ำต่างๆในประเทศไทยเนี่ยเราเสื่อมโทรม
ครับ
นะครับทีนี้เมื่อเมื่อกี้ที่ผมผมเรียนว่า ปริมาณค่าเฉลี่ยนะครับของภาคอุตสาหกรรมที่มีผลกระทบต่อแหล่งน้ำของประเทศอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้เรามองเห็นว่าปัจจุบันนะครับ เอ่อ จากผลการศึกษานะครับตัวเลขของสถาบันต่างๆหรือแม้กระทั่งผลการสำรวจต่างๆก็ดีนะครับเราจะเห็นว่า เอ่อ ภาคอุตสาหกรรม นะครับที่ระบายน้ำมีผลต่อแหล่งน้ำหลักของประเทศเช่นแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
ท่าจีนแม่กลองหรือบางปะกงเนี่ยมันมีค่าสูงกว่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
อืม
นะครับนั่นหมายความว่า ส่วนที่ระบายลงสู่แหล่งน้ำหลักของประเทศไทยเราเนี่ยมีค่าเกินกว่าที่มาตรฐานกลาง ที่ส่วนใหญ่ของประเทศเป็นอยู่
อืมอืมอืม
อืมอืม
นะครับดังนั้นเนี่ยกรมโรงงานอุตสาหกรรมเราเองเนี่ยเราก็พยายามคิดว่าเราจะต้องทำอย่างไร เพื่อเป็นการรณรงค์ส่งเสริมหรือบังคับ นะครับเพื่อให้ทั้งภาคเอกชนและภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเห็นแล้วก็อุตสาหกรรมเนี่ยสามารถนะครับที่จะควบคุมไม่ให้ปริมาณความสกปรกลงสู่แหล่งน้ำเนี่ยสูงกว่าค่าที่เฉลี่ยที่ควรจะเป็น
ค่ะ อืม ค่ะดังนั้นใช้มาตรการยังไงบ้างคะท่านรองที่ผ่านมา
ครับ อืม
เอ่อที่ผ่านมานะครับเราก็มีมาตรการทั้งในเรื่องของการกำกับดูแลในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมให้เป็นไปตามกฎหมาย
อืม
อ่ามีกฎหมายอยู่แล้วไปตรวจดูว่าเขาทำตามไหมน้ำจะปล่อยออกมา
นะครับ ครับ
ค่าอะไรต่างๆตรงกับที่
ที่มาตรฐานกำหนดหรือเปล่านะครับถ้ามาตรฐานที่กำหนดออกมาเสร็จแล้วมันเกินจากสิ่งที่
ที่มาตรฐานกำหนดค่ะ
ที่กฎหมายกำหนดเราก็จะมีมาตรการในการควบคุมกำกับว่าโอเคเขาควรจะต้องดำเนินการอย่างไร
ค่ะ
มีการสั่งให้เขาแก้ไขมีการปรับปรุงอย่างไรนะครับอันนี้คือกระบวนการทางกฎหมายก็คืออาจจะมีการสั่งการแก้ไขให้เขาดำเนินการให้ถูกต้องนะครับ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันนะครับกรมโรงงานอุตสาหกรรมเองเราก็ตระหนักดีว่าแม้ในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็ดีเนี่ยนะครับเราก็ควร
อืม
บทบาทหนึ่งของเราก็คือในการส่งเสริม ส่งเสริมสนับสนุนภาคเอกชนให้ภาคทางอุตสาหกรรมเองเนี่ยเขาใช้น้ำอย่างคุ้มค่า
อื
อืม
ม
นั่นหมายความว่ามีการนำไปใช้คือมีการใช้ซ้ำ
ค่ะ
ใช้ใหม่หรือมือเปลี่ยนใช้ก็คือเรื่องของ
อืม
สาม อาร์
อ่
ครับ
นะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องของการลดปริมาณการใช้น้ำต่างๆก็ดี
า ค่ะเพราะอย่างที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นเราเจอปัญหาภัยแล้ง
ครับ
อืม
น้ำภาคการเกษตรเนี่ยไม่เพียงพอ
ครับ
เราสามารถจะมีแนวทางที่แทนที่จากน้ำของภาคอุตสาหกรรมจะทิ้งไปเฉยๆ
อืม อ่า
เราเอากลับมาใช้แล้วไปใช้ในภาคการเกษตรได้ไหมคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พอดีเอ่อเข้าจุดเลยนะครับว่าเราเนี่ยตระหนักดีว่าน้ำทิ้งน้ำส่วนนี้ที่ระบายนอกโรงงานเนี่ยน่าจะนำมาใช้ประโยชน์ได้
ครับ
อืม
นะครับเราเองเนี่ยเราเราก็พยายามที่จะ เอ่อ เน้นไปที่ภาคอุตสาหกรรมที่ในในรายสาขาที่มีปริมาณการใช้น้ำสูงๆ
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็น้ำเหล่านั้นนะที่มีสารอินทรีย์ที่มีความสกปรกเนี่ยครับน่าจะนำไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่ภาคการเกษตรได้
อ่าครับ
อืม
นะครับแล้วก็พยายามศึกษาว่า ทำตัวเลขว่าทำอย่างไรนะครับในโรงงานห้ากลุ่มประเภทนะครับที่ที่มีการใช้น้ำมากๆและมีความสูงสูงนะครับอย่างเช่นพวกโรงงานแอลกอฮอล์นะครับ
อืม
อ๋อ
โรงงานยาง
ครับ
นะครับโรงงานแป้งมัน
ครับ
นะครับ เราทำอย่างไรว่าน้ำทิ้งเหล่านี้เมื่อถ้าเกิดว่าถ้าโรงงานเนี่ยนะครับ มีการระบายน้ำเสียในโรงงานคุณลักษณะเป็นอย่างไรนะครับสิ่งที่ควรจะเป็นก็คือว่าปริมาณน้ำที่เหมาะสมที่จะนำไปใช้ในการเกษตรอันที่หนึ่งสองเนี่ยคุณสมบัติน้ำตรงนั้นน่ะ
ครับ
มีความพอดีหรือเพียงพอแค่ไหนที่ จะเอาไปให้ประโยชน์ในภาคการเกษตรได้
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือว่าเราปริมาณน้ำที่เราไปใช้เพื่อเพื่อเป็นการผสมเพื่อภัยแล้งแล้วเนี่ยครับเราก็สามารถเอาน้ำทิ้งเหล่านั้นที่ยังมีความสกปรกที่เป็นสารอินทรีย์ที่อาจจะใช้ประโยชน์ในทางเกษตรได้เอาไปใช้ด้วย
วัตถุประสงค์ อืม อ่าครับถามนี่ครับในแง่ของเรื่องการบำบัดน้ำซึ่งออกไปจากอุตสาหกรรมนี้เนี่ยนะครับเอาแง่มุมเทคโนโลยีก่อนสามารถที่จะบำบัดจนสามารถนำไปเป็นน้ำอุปโภคบริโภคกับน้ำเพื่อการเกษตรได้หรือไม่ครับในเชิงเทคนิคนะครับ
ครับ อ๋อ ผมผมต้องเรียนว่าในเรื่องการปรับคุณภาพน้ำให้ใช้ประโยชน์ได้เนี่ยในเชิงเทคนิคแล้วเนี่ยครับไม่มีปัญหาเราสามารถทำน้ำเนี่ยให้ถึงดื่มได้ก็ก็มีเพราะ
อืม ครับ คือด้วยเทคนิคจะทำได้อยู่แล้ว
ทำได้อยู่แล้วเพราะในประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาก็มีการทำกัน
ครับ ครับ อ่าครับ
ทำได้ทีนี้สิ่งที่เป็นข้อวิตกกังวลก็คือว่าเมื่อไปทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็คือว่า เออ ค่าใช้จ่าย
ครับ
ในเชิงพาณิชย์คุ้มมากพอหรือเปล่า
อ่าพอถามตรงนี้ผมต้องถามนะครับว่าทางด้านของกรมโรงงานเองได้เคยมีลองลองมีการทำสำรวจไหมครับว่าค่าใช้จ่ายต่อลูกบาศก์เมตรแต่ผมไม่ทราบว่าหน่วยเป็นไงนะฮะ
นั่นคือประเด็น ครับ
คุ้มค่าหรือไม่อย่างไรครับท่าน
เออในปัจจุบันนะครับ ถ้าเราเทียบ เอ่ออัตราค่าใช้จ่ายในการที่เราเนี่ยต้องซื้อน้ำใช้ก็คือเทียบกับน้ำประปา
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมครับปัจจุบันแล้วเนี่ยน้ำ เอ่อค่าใช้จ่ายในบำบัดน้ำในภาคโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยก็ยังสูงกว่า
อืม
ค่าบำบัดน้ำประปาอยู่เพราะฉะนั้นในพื้นที่มีน้ำประปาอยู่ก็คงเป็นไปไม่ได้ที่
โอ้ครับ
ค่ะ
จะเอาน้ำเหล่านี้ไปใช้แต่ว่าก็เป็นทางเลือกหนึ่งในพื้นที่ที่ไม่มี
ครับ
น้ำเพียงพอ
อืม ครับ
ครับ
ครับดังนั้นเนี่ยดูดูไปแล้วนะครับจากทิศทางคือคือได้มีการคิดเอาไว้ถี่ถ้วนแล้วทีนี้ในเรื่องการดูแลสภาพแวดล้อมบ้างนะครับเพราะแน่นอนว่าโรงงานอุตสาหกรรมกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติต้องเดินเคียงคู่ไปมาตรการในการที่เราดูแลสภาพแวดล้อมของเราเป็นยังไงบ้างครับท่าน
อ๋อ คืออย่างนี้ฮะ โดยกระทรวงอุตสาหกรรมเองเนี่ยเราเราเป็นหน่วยงานที่บังคับใช้กฎหมายในเรื่องของโรงงานอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่ภาคต่างๆในจังหวัดต่างๆเนี่ยนะครับเราก็จะมีการมีสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดซึ่งดูแล
อืม
การประกอบกิจการเราให้เป็นไปตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยกรมอุตสาหกรรมเองเราก็มีมีการจัดตั้งศูนย์ศูนย์วิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมโรงงานซึ่งศูนย์เหล่านี้ก็เป็นศูนย์ที่
อืม
จะมีขีดความสามารถในการวิเคราะห์ตัวอย่างน้ำต่างๆที่โรงงานระบายออกมา
อืม ค่ะ
เพื่อให้เราทราบว่าโรงงานนั้นทำถูกกฎหมายหรือผิดกฎหมายหรือไม่
อืม
ถูกไหมครับในขณะเดียวกันศูนย์เหล่านี้ก็เป็นศูนย์ที่ติดตามดูแลคุณภาพของแหล่งน้ำทั่วประเทศ
ค่ะ
นั่นหมายว่าเขาก็จะมีหน้าที่จะไปเก็บตัวอย่างน้ำทั้งต้นน้ำปลายน้ำกลางน้ำในส่วนที่อยู่ใกล้กับโรงงานอุตสาหกรรมใกล้อย่างไรไปอย่างไรเนี่ยนะเขาก็จะ ดูว่าคุณภาพเหล่านั้นเป็นอย่างไร
ครับ
ค่ะ
ถูกไหมครับซึ่งเป็น ผลหนึ่งที่เราสามารถจะเตือนบอกเตือนได้ว่าเราควรจะมีการเเตรียมการหรือว่าเป็นการป้องกันแก้ไขเพื่อไม่ให้เกิดน้ำเน่าเสีย
ค่ะ จากมาตรการต่างๆเนี่ยนะคะ ทั้งเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายเอง แล้วก็การขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการเนี่ยนะคะ
ครับ
เปรียบเทียบแล้วเนี่ยนะคะ คุณภาพของน้ำโดยเฉพาะในแม่น้ำสายหลักที่เราให้ความสำคัญ
ครับ
ปัจจุบันกับช่วงที่ผ่านมาเป็นยังไงคะ
คือโดยกระบวนการที่เราได้ดำเนินการนะฮะไม่ว่าเรื่องการบังคับใช้กฎหมายการพยายามให้ประชาชนชุมชนมามีส่วนร่วมก็เราก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีเพราะว่าชุมชนเดี๋ยวนี้มีการตื่นตัวในการดูแลแหล่งน้ำที่ใกล้เคียงบ้านเขา
ค่ะ เขาก็ไม่อยากให้น้ำที่อยู่แถวๆบ้านเขาเหม็น มีกลิ่นเหมือน
นั่นสิ
ถูกต้อง
กัน
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ทีนี้ในปัจจุบันผมก็ต้องเรียนว่าประชาชนมีความตื่นตัวนะครับเออเราเนี่ยได้รับการร้องเรียนและมีความแจ้งแจ้งเตือน มาที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมว่าโอเคเราตรงนั้นเป็นอย่างนี้แล้วอย่างนี้ขอให้กรมโรงงานลงไปดูเราก็ไปดูซึ่งอันนี้ก็เป็นหูเป็นตาซึ่งก็ต้องขอบคุณมวลชนประชาชนที่ให้ความสนใจในการร่วมกันอนุรักษ์แหล่งน้ำให้มันมีให้มันมีให้ให้มันดีครับ
อืม
ครับท่านครับเราพูดมาแล้วเนี่ยภาครัฐเองก็มีมาตรการแล้วภาคประชาสังคมก็ตื่นตัวแล้วอยากมีอะไรฝากถึงประชาสังคมโดยทั่วๆไปรวมถึงผู้ประกอบการไหมครับว่าเราจะมาร่วมกันทำให้คุณภาพน้ำเรานั้นดีขึ้นได้อย่างไรครับ
คือคือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าในปัจจุบันแล้วเนี่ยกรมอุตสาหกรรมเรา ดูแลภาพรวมในคือเรื่องของการใช้น้ำเรื่องของการระบายน้ำนะฮะลงสู่แหล่งน้ำของภาคอุตสาหกรรม
ครับ
ค่ะ
นะครับเราก็มีความยินดีครับว่าว่าทุกปีเนี่ยเราเรามีการจัดทำโครงการไม่ว่าการส่งเสริมการสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีเพื่อเพื่อให้ผู้ประกอบการเนี่ยนะครับเอ่อเพิ่ม ต้นทุนการผลิตลดต้นทุนการผลิตนะครับแล้วก็เป็นเรื่องของการลดมลพิษที่ระบายลงสู่แหล่งน้ำด้วยก็เชิญชวนว่าเรามีโครงการดีๆอย่างนี้ไม่ว่าเรื่องการสัมมนาก็เชิญชวนผู้ประกอบการที่เข้ามาร่วมร่วมกันที่มาช่วยกันรักษาแหล่งน้ำของประเทศเรานะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะ ท่านรองนะคะที่มาเล่าให้เราฟังนะคะว่าภาคอุตสาหกรรมเองเนี่ยสร้างเม็ดเงินอะไรต่างๆ ให้กับประเทศ ในขณะเดียวกันต้องหันกลับมาใส่ใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย เพราะถ้าเกิดว่าเติบโตเพียงอย่างเดียวโดยไม่ใส่ใจเม็ดเงินที่ได้มาก็ต้องมาใช้ในการดูแลรักษา แต่ถ้ามีแนวทางร่วมกันแบบนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะค่ะขอบพระคุณค่ะ
นะครับอ่ะขอบพระคุณมากครับท่านรองครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ